มาอีกแล้วจ้ากล่องข้าน้อยกอยใจมาก็คือให้แทยองแวะไปเอามาที่แกทำงานอยู่นะเปิดมาก็คือไคบี้มาแล้วหนึ่งกล่องต่อไปอะไรนะกิมจิมาอีกแล้วจ้ารอบที่แล้ว2กล่องในตู้เย็นยังไม่หมดเลยจ้าต่อไปเอาหมูอะไรมาให้นะ3ชั้นนี่เองนี่ยังพอเข้าใจได้ก่อนหน้านี้ก็คือแคมปิ้งดุมากคือกินทำลายล้างหมดแล้วช่วงนี้ตู้เย็นก็คือแน่นมากโดยเฉพาะกิมจินะพอกิมจิก็
ออม ที่ เปิด กล่อง รอบ ต่อ อัน ก่อน ก็ ช่วง เฉพาะ
5-6 กล่องไปแล้วช่วงนี้คุณพี่นานๆทีจะอยู่บ้านคืออยากจะโชว์ฝีมือทำกับข้าวในบ้านไม่ได้ทำกับข้าวกินในบ้านก็คือนานมากวันนี้ทำงานเสร็จนางนึกคึกอยากกินทักตุริทังก็เลยมานั่งเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆให้เทียมบดหมดนะนางก็แว้นรถไปซื้อมาก็ให้แป้งนั่งเฝ้ากระทะไว้ถุงหนึ่งก็คือได้เยอะมากแทยองนางก็จะแบบมาแบ่งใส่ถุงแยกไว้ตั้งหากอีกแช่ฟิตไว้ก็คือจะอยู่ได้นานมากบ้านนี้ไม่ค่อยทำกับข้าวด้วยนานๆทีทำแทยองเวลานางทำกับข้าวนะก็จะทำไปเก็บไปเช็ดไปนะมือก็คือล้างบ่อยมากอะไรทีก็ล้างทีนั่งนับได้คือล้างเกือบ20 คือทำกับข้าวเสร็จครีมทามือต้องเข้าแล้วนะมือแห้งไปหมดแล้วมั้งในที่สุดก็เสร็จสักทีนะได้กินข้าวแล้วจ้าเสร็จแล้วแป้งก็มาไหว้องค์เทพต่อลืมบอกนะคลิปนี้ก็คือคลิปเก่าถ่ายไว้ก่อนหวยออกได้ไม่กี่วันรถที่ไทยก็คือโดนชนด้วยนะเลยจุดธูปขอเลขด้วยเลยพระพิฆเนศกับเซียนแปะก็คือออกเต็มๆทั้งบนทั้งล่างเลยจ้าเซียนแปะก็คือเลขเดียวกับป้ายทะเบียนรถเลยนะงวดวันที่1ตุลาต้องเอาใหม่ซะแล้วรถแทยองแม่ยากก็คืออ่ะโดนอีกแล้วจ้าที่ได้เงินค่าประกันชดเชยมาค่อนข้างจะเยอะอยู่นะช่วงนี้น้องชองก็คือพลังเหลือเฟือเกินพลังเยอะมากจะวิ่งจะเล่นอย่างเดียวเลยปกติเหนื่อยก็จะมีนอนบ้างแต่หลังๆนี่คือไม่นอนเลยจ้านอนแค่กลางคืนอย่างเดียวนะกลางวันก็คือดีดเวอร์รุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่ถอดตรงไหนนะใครรู้ช่วยบอกทีคนก็คือเหนื่อยที่จะเล่นด้วยแล้วนะมื้อค่ำเพื่อนแทยองก็ชวนมากินไคบี้ก็มาจิบน้ำเก๊กฮวยชิวๆคอนเซปต์เดิมจ้าร้านแรกไม่พอต้องต่อร้านสอง
ก็ ไม่ แป้ง กระ แล้ว ถุง แท เก็บ ยิ่ง แท นาง ยิ่ง จับ รอบ เออ ถ่าย รถ ก็ เจีย งวด รถ ดี ปัก นอน ใคร มือ แล้ว คอน